เอาครับคู่แรกครับของโปรลีกครับ มาครับเป็นทางด้าน น้องเฟรมครับ
ยิงก่อนนะลูกนี้เจอห้าร้อย
โอเค
อะอะไร
ถูกถูก
พี่หลอนอะไรพี่อะ
เฮ้ยมึงมาแบ่งเบาความกดดันไปบ้าง
อะไรรู้ผมนั่งใน
มาแบ่งเบาไปบ้าง
ไม่
ไอ้เบนซ์เอาแมงนี้ไป
อะไรอะ
ไอ้ตุ้มครับน้องเฟรมครับ โอ้โหมาแล้วน้ำไม่ผ่านครับลูกนี้ สกัดทิ้งไว้ได้ครับ ฝากบอลยาวมาเลยขึ้นคนเดียวครับแม่เข้ามือจ่าโบ้ครับ เป็นทางด้านนัทน้องเฟรมครับได้ทุ่มครับ ทุ่มเข้ามาเลยครับ น้ำครับได้บอลไว้อยู่เกมห้าร้อยโดนปรับแยกไปแล้วครับ ยิงยัดมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ สันครับทุ่มมาเลย อยู่ที่กลางสนามน้ำล็อกหนึ่งทีโดยมีเบิร์ดเข้าไปแย่งครับแล้วเบิร์ดก็ไปทำฟาวล์ครับ ได้ฟาวล์ครับน้องเฟรมครับ
ก็เป็นเจ้าน้ำฮะ ครองบอลอยู่คนเดียวเนี่ยยืนอยู่ที่บอลแล้วฮะ มองแล้วลูกนี้ยิงติดกำแพงอะ แล้วบางพึ่งสวนมาไวเลยแต่ ไม่ดีอะ
แม่ บางพึ่ง เอฟ ซี สวนมาได้ลุ้นเลยครับลูกนี้ครับ ยังไม่มีอะไรครับวางบอลยาวมาเลยดาโบ้ไม่ผ่านเบิร์ด ตามมาเก็บไม่ได้ครับทางด้านปอนครับ เจ้าปอนครับไหลคืนให้กับเบิร์ดเบิร์ดล็อกหลบมาหนึ่งด้าน ออยครับ จ่ายเข้ามาตรงนี้ครับโดนปั๊มไปแล้วครับน้ำแย่งไม่ได้ยิงยัดไปทีก็ยังติดทางด้านม่อนครับ
ฮะ
ได้ทุ่มครับน้องเฟรมครับ น้องเฟรมนี่แว่วๆมาฤดูกาลหน้านี่ ขอจองดีสามมาเบนซ์
เดี๋ยวพี่ เรามีแค่สอง
แต่เขาบอกแล้วว่าปีหน้าเดือนฤดูกาลหน้าเนี่ย จะมีการดึงตัวผู้เล่นมาช่วยบ้างครับเพราะว่าตอนนี้เจมห้าร้อยทำงานหนักเหลือเกินครับ
อ๋อ ผมไหมผมไหมเอาผมไหม
ถามพี่ปุ้ยเลย วสันต์
ระวังด้วยนะ
วสันต์นี่ก็หนักนะทำงานหนักหนักทางด้านเซลฟี่นะครับ
ระวังกันด้วยนะจังหวะห้าสิบห้าสิบนะ
ออกมาสกัดทิ้งมาได้ครับ ได้ทุ่มครับ บอลไม่ได้ครับ ไม้กับเจมห้าร้อย
อย่างสกัดไว้ได้ฮะ
ความสามารถเฉพาะตัวดีจริงๆนะเจมห้าร้อยครับ พลิกไปได้สวยครับ แต่ว่าบอลออกโดนวัสันได้ทุ่มครับ วสันทุ่มให้เจมห้าร้อยวสันยัดมาตรงนี้เข้ามือตีประตูน้ำ
บอลอยู่ที่น้ำ น้ำยังครองบอลไว้อยู่แล้วก็โดนแตะออกไปได้ฮะจะสวนแล้วบางพึ่ง ออกมาทางซ้ายลูกนี้ปาดเข้ามาก็ไม่ดีฮะถึงมือจ่าโบ้เลย โยนยาวมาก็ไม่ดีนะจ่าโบ้ไปถึงตีประตูน้ำ ออกบอลมาสั้นนะ เปลี่ยนมาพี่ปอน ไปไม่ได้ฮะกลับไปที่พี่ตี ยกยาวมาลูกนี้เก็บบอลไว้ไม่ได้ฮะ ยังปั๊มบอลกันอยู่ แล้ว ได้หรือเปล่าน้องเฟรมไม่ได้ฮะบางพึ่งเหลี่ยมดีไว้อยู่ ตอนนี้เป็นพี่เบิร์ดยิง ออกมาทีออกมาทีเดียวเลย
เป็นบอลตั้งเตะครับของเมืองพึ่งครับไอ้น้องเฟรมนะขอโทษครับแหม
ฮะ ไม่มึนไม่มึนดิพี่ เอาโยกมาลูกนี้ไม่ดีแล้วเข้าเรียบร้อยฮะ
นำแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับน้องเฟรม เอฟ ซี ครับ
โดนเจมห้าร้อยฮะ
ไม่ไปจดดูหน่อย ไปจดดูไม่มีเลยคุณเบน
เอาแล้วฮะนำไปออกนำไปแล้วน้องเฟรมมาหนึ่งลูกฮะ แล้วก็ยิงลูกนี้น้ำหนักได้ฮะแต่มันทิศทางมันไม่ตรงฮะ ยกมาลูกนี้ไม่ดีฮะ
น้ำสองแพ็คครับน้องเฟรมครับ ตวงครับตวง
ยกเข้ามาลูกนี้ก็ไม่ดีฮะสวนมาน้องเฟรมแต่ก็เก็บบอลไว้ไม่ได้เป็นบางพึ่งสวนระวังด้วยฮะตรงบอลกลางอากาศแล้วหัวจังหวะเดียวไม่ตรงกรอบฮะ เปิดยาวมาน้ำขุดไม่ตรงกรอบเหมือนกันนะ เล่นมาสั้นๆให้เข้ากลางมาบางพึ่งยังได้อยู่ แล้วมีบอลเข้ากลางมาคนเดียวไม่มีใครฮะเลยต้องกลับไปเซตกันใหม่ ยกมาลูกนี้จ่าโบตบไว้ได้ฮะ
อย่าเพิ่งกลับนะครับการกุศลครับสนามนู้นแข่งให้จบผมบอกเลยว่าหนึ่งกับสองถูกไหมหนึ่งกับสองนะ หนึ่งกับสองนะครับอาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดนะครับ แต่ผมพูดเรื่องหนึ่งสองมาตลอดนะครับตัวผมเองนะแต่คนอื่นผมไม่ทราบจริงๆครับ การกุศลนะครับหนึ่งกับสองครับแล้วก็การวัดนี่ยังมีลุ้นอยู่นะครับและสุดท้ายต้องลุ้นแช่งนะครับ ให้ทางด้านพีทีมีแต้มหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องดูนะเงื่อนไขครับ
แล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกแล้วฮะ บางพึ่งนะต้องเอาหน่อยฮะตามอยู่หนึ่งลูกฮะ ยกมาลูกนี้ก็ไม่ดีเหมือนเดิมฮะ น้องเฟรมก็ยังต่อเกมยังไม่ติดนะจังหวะที่ได้ประตูนี้ถือว่าเป็นลูกชุลมุนนะ
ชุลมุน
ฮะ มั่วฮะ
เบิร์ด
แล้วยกมาลูกนี้ขวิดไม่โดนนะ
แม่ขึ้นคนเดียวเลยครับไม่ได้ครับ
จ่าโบยกมาลูกนี้เบิร์ดยังเคลียร์ไว้ได้ม่อนโมงมา
โอ้
ระวังด้วยฮะจังหวะลงพื้นนะดูด้วยฮะ
ย วสันวสัน แม่วสันนั่งตับเลยอะ
ใจเย็นๆนะจังหวะปะทะกันกลางอากาศนะเซฟกันด้วยฮะ
วสันเขามีลายสักยันต์ไว้ครับ แข็งแรงครับ ร่างกายยาเหล็กเนี่ย ฟรีคิกลูกนี้ของเจมส์
ยิงไม่ตรงกรอบฮะ
โลกโทษ
ไม่ไม่ ไม่ บางพึ่งฮะยัดเข้ากลางมาลูกนี้ไม่ดีจานว่าไงจานไม่ว่าอะไรเล่นต่อ มาน้ำยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบฮะ ตีเปิดมาจัดงานให้เพื่อนไปหนึ่งทีฮะต้องแก้งานแล้วเปิดปุ่มใส่ลูกนี้ฮะขอโทษพี่เขาด้วยนะ เข้ากลาง ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบฮะ อ๋อ จ่าโบยกมาถึงเจมด้วยแล้วยิงจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบอีกแล้ว
โอ้โห นี่เจมส์ห้าร้อยนี่มันฮอตจริงๆเลย
จังหวะเข้าทำลูกนี้นี่สวยเลยฮะแต่มันยังไม่ตรงกรอบฮะ แล้วจับบอลลั่นยังไงฮะไปล้วงบอลมาได้อยู่ที่น้ำ
โอ้โห
น้ำน้ำยังคึงอยู่ออกไปทางซ้ายเปิดยัดเข้ามาก็ติดนะแล้วจะสวนได้หรือเปล่าบางพึ่งระวังกันด้วยนะ เป็นบางพึ่งได้ทุ่มฮะ
แม่บางพึ่ง เอฟ ซี นี่ช่วงหลังนี่ฟอร์มออกทะเลเหมือนกันนะคุณเบน
ฮะ
ไม่เป็นทีมที่มาตอนแรกโหดมากเลยนะหลังๆมีเป๋ๆนะโค้ชติ๊งต้องทำกันบ้านนะ
อ่าจ่าโบฮะผมผมยังไม่แข่งนะใจเย็นนะ
ผมผมจำได้เลยนะว่าตีประตูน้ำนี่ไม่เสียประตูนานที่สุดเลยนะครับ แม่หลังๆนี่ตีประตูน้ำเป็นชาวประมงมาเลยครับ
ทำไมครับพี่
ออกทะเล
ขอ
เอามา
อ่ะ ขอเรื่องของคนภาค พี่อ๋อก็ตีประตูน้ำไง ชื่อเดียวกันไง
ตีประตู
ก็ชื่อเดียวกันอ่ะเหมือนกันเลย
พี่เป้สวัสดีครับ
บางพึ่งทุ่มยาวมาลูกนี้อาจารย์ไม่ว่าอะไรเล่นต่อแล้วจะสวนแล้ว
โอ้โห
ลูกนี้ตัดฟาวชัดเจนนะพี่เบิร์ดนะดูเพื่อนด้วยนะ
แม่ช้ากว่าครับ นั่นแหละครับเบิร์ดโดนเลยครับ
จำเป็นต้องตัดนะลูกนี้ไม่ตัดอาจจะเสียประตูที่สองได้นะ ดูเพื่อนนิดนึงนะกำลังสำคัญเลยนะสำหรับเจ้าเจห้าร้อยนะ
การกุศลสนามนู้นต่อเลยนะครับเอาให้จบครับ แล้วมาคุยกันที่รอบชิงครับสนามนี้ครับ งอนแล้วครับไม่ใช้ครับ ครับ ครับ ของกินยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะโยเกิร์ตนะฮะ จะหมดแล้วด้วยครับ
ยิงลูกนี้ถูกหรือเปล่าฮะ บอลมันอยู่ระดับที่น่ากลัวเหลือเกินนะลูกนี้ บอลขอสารทุ่มเข้ามาไม่ดี เป็นน้องเฟรมเก็บไว้ได้เล่นกันอยู่สองคนระวังด้วยฮะ
แค่ระวังครับระวัง
แล้วยังได้อยู่บางพึ่งเจ๊ลูกนี้ทางนะแต่ยังได้อยู่อีกจังหวะหนึ่งเรียบร้อย
ใครครับยกมือด้วยครับมองไม่ทันครับเอเว่น
เป็นหมายเลขสิบแปดนะ
สิบแปดนะครับเป็นโอเว่นฮาร์กีฟนะฮะเออบ้าไม่ใช่
อ่า
เป็นเจ้าเอิมนะฮะโอ้โหชื่ออ่านยากนะ เอ็มหรือว่าเอ็มไม่ใช่ไอคนทำไอคนไอคนทำชื่อเนี่ยมันมั่วเนี่ย
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่
เออเอ็มใช่
อ๋อตามมาแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ ปั่นลูกนี้เฮดช็อตนะ โดนหัวไปหนึ่งที แล้วคืนหลังมาไม่ดีเอฟอีกแล้ว ยิงอีกที
นี่เลยครับน้องเฟรม
ยังได้อยู่
เอ็ม
บางพึ่ง ดูด้วยนะระวังเพื่อนด้วยนะ
ตัดมาโคตรสวยเลยครับแม่ติด
ระวังเพื่อนด้วยนะจังหวะห้าสิบห้าสิบนะเบาได้เบานะทั้งสองทีมนะ เพื่อผลประโยชน์กับตัวท่านเองนะ
ผมบอกเลยว่าน้องเฟรมนี่ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ครับแถวปลาย
อ่ะ
แม่แก้ปัญหานี้ได้จะดีขึ้นเยอะเลยครับ นักเตะที่วิ่งไม่มีหมดก็มีเหงียนดองจินเนี่ยนะครับส่วนทางด้านเกมห้าร้อยนี่ก็ใช้ได้ครับวัสันนี่ก็วิ่งเก่งนะโดยเฉพาะวิ่งราวครับ
อ่ะ ทำไมพี่เอาสายโจรไปให้ชาวบ้านเขาหมด
เออ เออวัสันนี่ก็เป็นนักเตะน่ารักนะครับเขาชอบมาคอมเมนต์เลย
โยโอ้ย
โอ้โห
เราดูเพื่อนก่อนนะ
ดูเลยครับดูเลยฮะ ลูกนี้เห็นดาวแน่นอนฮะ
ลูกนี้จ่าโบ้วางยาครับ
โอ้โห
ซัดเต็มข้อโล่เต็มแข้งเลยฮะ
นี่เป็น สักกี้นะสักเบอร์เก้านะกี้เต็มเลย
ดูเพื่อนก่อนนะมึนนะจังหวะนี้มึนนะ ผมเคยโดนมาแล้วฮะ
กลัวกลัว ใครพลาดสนามนู้น อ๋อนั่นเขามาเตะแล้วใช่ป่ะ กวงกวง เออ
ไหวหรือเปล่าฮะ รู้สึกว่าไม่ไหวอะต้องเปลี่ยนนะฮะ โดนไปเต็มๆเลยฮะ
ใช่ใช่เสมอ
แล้วยกเข้ามาลูกนี้หลุดข้ามคานออกไปฮะ เวลาในสนามครึ่งแรกก็เหลืออยู่สี่นาทีสุดท้ายฮะ ยกยาวมาลูกนี้ก็ยังสกัดไว้ได้บางพึ่งแล้วจะสวนไหม โอ้โหลูกนี้น้ำไปล้วงบอลมาแต่ก็ไม่ได้นะโดนแย่งไปอีกทีหนึ่งแล้วก็สวนได้นะน้องเฟรมน้องเฟรม น้องเฟรมจับบอลลั่นนะลูกนี้แต่ยังได้อยู่ล็อกสวยลูกนี้ยังไงเตะอัดเป็นแฮนด์บอลนะ พี่เบิร์ดต้องส่งสัญญาณบอกเพื่อนนะบอกว่าใจเย็นๆนะแล้วพี่ตีประตูน้ำเปิดบอลเร็วออกมา ลากขึ้นมาทางขวา คืนกลับมายังไงฮะยังได้อยู่บางพึ่งปั๊มบอลมาได้แล้วไม่ออกเล่นต่อแล้วก็เคลียร์ออกไปเลยน้องเฟรม
พี่จ๋าย
เป็นลูกทุ่มของบางพึ่งครับทุ่มเข้ามาเก็บบอลแรกไม่ดีฮะ เคลียร์ไว้ได้น้องเฟรม เล่นสั้นๆนะ ออกขวาเด้งเข้ากลางมาอย่างได้อยู่ฮะบางพึ่ง ไปไม่ได้ฮะแน่นกันหมดเลยฮะ
กวง
แล้วโดนตัดไปแล้วเปิดมาร้อยม้วนมาสวยแต่ตรงกลางไม่มีเพื่อนเติมฮะ อ้าวแล้วเปิดบอลมาไม่ดี แต่กระชากไปลูกนี้สะดุดกันเองอาจารย์ไม่ว่าอะไรฮะ ออกมาทางด้านซ้ายฮะ เข้ากลางมา ยังเก็บไว้ได้อยู่แล้วก็ชากไปเอง หักเข้าในมาก็ไม่ดีติดน้ำฮะแล้วก็เจมาแล้วฮะเจติดเครื่องมาแต่ลูกนี้พี่เบิร์ดนะสกัดดีเข้าพี่บอลนะ โจ๊กมาลูกนี้ไม่ถึงฮะ
เอาให้แม่ไม่ได้ครับมงคืนไปเลยครับ ทางกันที่ปอนครับ เบิร์ด จ่ายมาตามช่องเลยครับไม่ได้ครับ
แล้วทุ่มมาสั้นๆยังได้อยู่ว่าน้องเฟรมกระดกข้ามมาลูกนี้เก็บไว้ได้ หวดทิ้งตูมเดียวออกมาเลยฮะ เล่นสั้นๆหน้าประตูระวังด้วยนะ ให้ออกขวามาบีบไซเคิลมา แล้ว ไปไม่ได้โดนสวนแล้วเจ้าน้ำ น้ำ น้ำยังได้อยู่ฮะโดนพี่เบิร์ดสกัดออกไป ยกยาวมาลูกนี้โดนหม่งทิ้งออกไปได้แล้วน้องเฟรมจังหวะแรกจับบอลไม่ดียังแก้ตัวได้ฮะแล้วพี่เบิร์ดเบิร์ดยาวออกหลังไปเลย การเปลี่ยนตัว โอเค เวลาในสนามตอนนี้หมดแล้วนะใช้เวลาบาดเจ็บสองนาทีฮะ โป่งหมุนกลับมาน้องเฟรมหวดทิ้งออกมาเลย ให้มาสั้นๆ หรอ หรอ ใจแหวกไปจังหวะนี้ไม่ได้แล้วก็สวนมาแล้วน้ำสองคน น้ำยิงเลยฮะตัดสินใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูกนี้ยิงอีกทีนึงก็ยังติดอยู่ฮะ น้ำยกมาลูกนี้ตีประตูน้ำซองแตกนะแต่ก็ยังเคลียร์ออกมาได้ ของบอลง่ายๆบางพึ่งฮะจ่ายมาลูกนี้เก็บไว้ได้แล้วหัวตูเดียวเลยฮะจังหวะสองเก็บไว้ได้เลยยิงครับเป็น super save ของจ่าโบ้ฮะ ยกเข้ามาลูกนี้เกี่ยวบอลไว้ไม่ได้แล้วเป็นน้ำมาหัวทิ้งออกมาเลย ทุ่มมาลูกนี้เก็บบอลไว้ได้ไหลขึ้นหลังแล้วแปะ หมดเวลาการแข่งขันไว้เลยฮะ
พักกันสักครู่ครับ